สวัสดีค่ะ ทุกๆ คนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยู สวัสดีทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นเช้านิเคอิ ฮั่งเส็ง จีน ไต้หวัน เกาหลีนำมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะยูก่อน ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ วันนี้ไต้หวันหยุดทำการก็ยกของวันนี้ไปพรุ่งนี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้เข้ามาทำการเนาะถ้าเปิดทำการนะคะ ถ้าไม่เปิดทำการวันจันทร์ค่อยว่ากันใหม่นะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ของ My Love เป็นไงบ้างเนาะนะคะสำหรับนิเคอิเช้านะคะ ของวันนี้เข้าเด่น0นะคะ ก็คือ0นี้เด้งนะคะ ทุกคนแต่เราไม่มี5ไม่มี9นะคะ ใครลงทุนเป็นก็โชคดีไปพอเด้งนะคะ ส่วนบ่ายหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ ก็เท่ากับอยู่ตัวเนาะเช้าหลุดไปเช้าเข้าเด้งบ่ายหลุดนะคะ ส่วนห้างเช้านะคะ เข้าตัวรอง7ห้างบ่ายเข้าเจาะ74นะคะ มาต่อกันที่ของพรุ่งนี้กันเลยค่ะ นิเคอิเช้าเด่น05นะคะโอ้ยกระดาษมันงอเด้อพี่น้องเลย เด่น05 06 59 05 54 49 96 906 659 405 นิบายเด่น90 93 08 90 07 78 83 893 308 790นะคะ <coughs> โอ้ยขอโทษเด้อคอแห้งแล้วค่ะทุกคน ห้างเช้าเด่น30 30 38 07ขอดื่มน้ำก่อนเด้อ01 17 78 738 807 130นะคะ ห้างบ่ายเด่น97 94 71 97 78 81 14 194 471 897นะคะ มาต่อกันที่ จีนไต้หวันเกาหลี วันนี้เป็นไงบ้างสูตรเรา ไต้หวันเขาหยุดเนาะนะคะ ส่วนจีนเช้านะคะ จีนเช้าเข้าเด่นศูนย์ตัวเด่นศูนย์นะคะ ส่วนจีนบ่ายนะคะ ในสูตรมี3ตัวนะคะ แต่มาเริ่มที่จับให้ไม่ได้ จับตัวเด่นศูนย์ได้นะคะ ส่วนเกาหลีหลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะมาดูของพรุ่งนี้กันค่ะ พรุ่งนี้จีนเช้านะคะ ให้เด่น 79 76 95 79 90 05 56 576 695 079 จีนบ่ายเด่น 01 07 18 01 13 38 87 807 718 301 นะคะ ไต้หวันก็ตามที่บอกยกมาเลยค่ะ เด่น 90 98 06 90 07 76 68 698 806 790 เกาหลีเด่น 18 ค่ะ 14 82 18 87 72 27 214 482 718 ก็ครบแล้วนะคะหุ้นเช้า เดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปถัดไปก็คือ ลาวสตาร์ลาวพัฒนาฮานอยสี่รอบ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ